Free Fire.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP เช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะฮะเปิดมาก็นะครับผมเต็มไปหมดเลยนะครับผมช่องนี้นะฮะ <laughs> มันพูดจนมันติดเป็นนิสัยไปแล้วนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมนะครับผมคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารที่หลายๆคนเนี่ยขอผมมาเยอะมากนะครับผมแต่หลายคนเนี่ยอาจจะถามว่าพี่ทำไมไม่ทำเอ่อ Diamond Royale ใหม่สักทีนะครับผมคืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมคือตอนนี้เนี่ย บางทีเนี่ยเซิร์ฟไทยเนี่ยจะสลับชุด Diamond Royale นะครับผมบางชุดก็เอาไปไว้ในกิจกรรมบ้างนะครับผมตู้สุ่มแปดทีนู่นนี่นั่นบ้างมันก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยมีอะไรที่มันแบบบ่งบอกนะครับผมว่ามันจะเป็นชุดเหมือนกับเซิร์ฟอื่นนั่นเองนะครับผมจนเมื่อคืน นะครับผมมันได้มีในส่วนของเจ้าตัวตู้สุ่มสกินปืนหรือว่า Weapon Royale ตัวนี้เข้ามานะครับผมผมก็เลยคิดว่ามันจะเป็นชุดเจ้าบ่าวนะครับผมซึ่งก็บางเซิร์ฟก็เอาเข้ามาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูชุดเต็มๆกันทั้งชายแล้วก็หญิงเลยนั่นเองนะครับผมว่าชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวใหม่เนี่ยมันจะเท่แค่ไหนนั่นเองนะครับผมนะคือชุดนั้นเนี่ยมันจะมาคู่กับเจ้าตัว เอ เอ็น เก้าสี่ ตัวนี้แหละนะครับผมซึ่งภายในตู้เราก็มีเพียงแค่ เอ เอ็น เก้าสี่ อย่างเดียวนะครับผมบางเซิร์ฟเขาก็มีเป็นตัวอาทอมสันด้วยนะครับผมที่เป็นลายดอกไม้สีเหลืองนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะว้าไปดูกันแล้วเราก็จะมาสุ่มกิจกรรมใหม่กันด้วยที่เป็นตู้อีโวนะครับผมตัวที่มันเป็นเหมือนกับเอ่อมาไรเดอร์นะครับผมแล้วก็ซามูไรผสมกันนั่นเองนะครับผมนะ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราว้าไปเซิร์ฟที่มี Diamond Royale ใหม่กันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟที่มี Diamond Royale ใหม่ก่อนเซิร์ฟไทยมาหนึ่งวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นชุดนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็คือตู้ของเขาเนี่ยจะมีทั้งชายแล้วก็หญิงอยู่ในตู้เดียวกันเลยนะครับผมนะแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยผมยังไม่ชัวร์นะครับผมว่าจะเอามาแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าจะเอามาแยกนะครับผมไม่แน่ก็ต้องรอดูกันต่อไปในคืนนี้นั่นเอง นะครับผมภายในตู้นะครับผมก็จะมีทั้งชุดผู้หญิงนะครับผมแล้วก็ชุดผู้ชายนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูชุดผู้หญิงกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของชุดเจ้าสาวนะครับผมเป็นแพ็ค Mister Crimson นะครับผมตัวนี้นะฮะเน่เป็นไงเป็นชุดเจ้าสาวเลยนะครับผมจะแยกทั้งหมดอ่าสี่ชิ้นด้วยกันนะครับผมชิ้นแรกก็จะเป็นทรงผมเลยนะครับผมนี่ก็จะติดกับผ้าคลุมหัวนะครับผมผ้าคลุมหัวเจ้าสาวแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าที่ติดผมนะครับผมเป็นลายดอกกุหลาบเลยนั่นเองนะครับผมเนี่ยแล้วก็เป็นผมสีทองขาวอ่อนๆนะครับผมเนี่ยสีประมาณนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะสวยพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของเจ้าตัวเสื้อว้าวเสื้อเป็นลายลูกไม้ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมดูใกล้ๆสิ มันเป็นลายลูกไม้ด้วยนะครับผมนะสวยมากๆเลยนะครับผมเสื้อตัวนี้ดูแบบดูเซ็กซี่ดูแพงมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวถุงมือนะครับผมอยู่ด้านขวาด้วยนะครับผมเป็นแบบถุงมือเจ้าสาวอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นบางๆเนาะแล้วก็ชิ้นถัดไปนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวกางเกงกันบ้างนะครับผมนะก็จะเป็นเหมือนกับผ้าคลุมเจ้าสาวนะครับผมแล้วก็มีถุงน่องลายลูกไม้อยู่ที่ขาข้างซ้ายด้วยนั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะดูแบบดูเซ็กซี่มากๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมแถมยังมีเข็มขัดที่ติดปืนลูกโม่อยู่ด้วยนะครับผมดูแบบว่าเจ้าสาวแบบดูแบบว่าพร้อมพร้อมออกรบมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีเหมือนกับระเบิดเนี่ยติดอยู่ตรงเอวด้วยนะครับผมนี่เป็นไงอย่างเท่เลยนะครับผมคือลูกโม่มันสวยมากๆท่านผู้ชมแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่านกนะครับผมนกปืนเนี่ยก็เป็นรูปเหมือนกับคาวบอยด้วยนะครับผมตัวนี้นะฮะแล้วก็รองเท้าก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับเป็นรองเท้าส้นสูงนะครับผมสีทองตัดกับขาวเลยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงพอใส่เต็มๆนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่เป็นไงน่ารักมากๆเลยนะครับผมดูแบบดูหรูดูแพงมากๆเลยนะครับอืมเป็นไงล่ะ แล้วก็ตรงคอนะครับผมจะมีเหมือนที่รัดคอนะครับผมเป็นลายพระจันทร์ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงลายลูกไม้น่ารักแล้วก็สวยเซ็กซี่มากๆเลยนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูชุดผู้ชายกันบ้างนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยเน่ชุดผู้ชายนะครับผมก็จะแยกได้ทั้งหมดอ่าสี่ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็จะแยกเป็นทรงผมนะครับผมทรงผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง ให้กี่คะแนนดีครับผมทรงผมตัวนี้นะครับนี่ก็เป็นแบบว่าเอ่อห้อยลงมานะครับผมห้อยลงมาข้างนึงเหมือนกับแสกกลางนะครับผมนะแต่ว่ามันก็เหมือนปัดเป๋เหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเจ้าอ่าในส่วนของเจ้าตัวทรงผมของตัวผู้ชายนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเสื้อนั่นเองนะครับผมนะเป็นชุดสูทเจ้าบ่าวสีขาวประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นขาวตัดทองนะครับผมแล้วก็มีลวดลายแบบว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผมแถมยังมีเนคไทแล้วก็ที่ผูกเนคไทแบบว่าสีเทาๆทองๆสวยมากๆนะครับผมตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับผมออกมาจากเจ้าตัวดอกกุหลาบที่ติดอยู่กับเสื้อเลยนั่นเองนะครับผมเหมือนกับเป็นเข็มกลัดดอกกุหลาบแล้วก็มีกลีบกุหลาบเนี่ยหล่นออกมาจากกลีบเอ่อหล่นออกมาหลอกมาจากดอกกุหลาบนั่นเองนะครับผมนะเออนั่นแหละนะฮะแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวกางเกงนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นกางเกงสีขาวประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงแล้วก็มีเหมือนกับเอ่อเหมือนกับที่เขาเรียกว่าอะไรที่รัดเท้าที่รัดข้อเท้านะครับผมไม่ใช่ที่รัดข้อเท้าดิที่รัดต้นเท้านะครับผมที่เป็นปลอกปืนนั่นเองนะครับผมมีทั้งมีดแล้วก็ปืนเลยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงเป็นปืนแบบปืนกล็อกเล็กๆนะครับผมนะปืนกล็อกหรือเปล่าไม่แน่ใจเอ่อไม่น่าจะใช่กล็อกนะครับผมตัวนี้นะฮะแล้วก็มีมีดด้วยนะครับผมตัวนี้ถือว่าเฟี้ยวมากๆเลยผมว่ากางเกงตัวนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับเจ้าตัวกางเกงพี่ตูนที่เขาใส่กันเยอะๆนะครับผมนะก็น่าจะเป็นกางเกงที่ฮอตใน patch หน้าอยู่เอ้ยใน patch ถัดไปอยู่สมควรนะครับผมนะในตู้ถัดไปอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะแล้วก็รองเท้านะครับผมก็จะเป็น ตามนี้เลยนะครับผมเป็นลายทองขาวนะครับผมเป็นรองเท้าสีขาวแล้วก็พื้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นสีทองเลยนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของชุดเซ็ตผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นเซิร์ฟที่เอาเข้ามาก่อนเซิร์ฟไทยประมาณหนึ่งวันนั่นเองนะครับผมของอย่างอื่นก็เป็นอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมก็เอามาให้ดูกันนะครับผมอัปเดตให้ดูเออท่านผู้ชมแล้วก็จะมีตัวนี้อีกนะครับผมที่เป็นเจ้าตัวอ้าวตู้นี้มันไม่มีหรอผมนึกว่าจะมีในส่วนของเจ้าตัวทอมสันด้วยนะครับผมตู้นี้แต่ว่าก็ไม่มีนะครับผมเป็น เอ เอ็น อ่าเป็น เอ เอ็น อย่างเดียวเหมือนกับเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ Diamond Royale ก็น่าจะเป็นชุดนี้นะครับผมในส่วนของเซิร์ฟไทยก็ต้องมารอดูกันในคืนนี้นะครับผมว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเอาชุดนี้เข้ามาหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะเปลี่ยนชุดนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราวับกลับไปเล่นกิจกรรมในเซิร์ฟไทยกันดีกว่าครับผมไปกันเลยครับผมครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาเซิร์ฟไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มเจ้าตัวกิจกรรมใหม่กันเลยที่เป็นตู้ อีโว ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยเป็นไงคือชุดนี้เนี่ยผมยังไม่มีด้วยนะครับผมแต่เรามีทุนในส่วนของเจ้าตัวลูกแก้วอยู่แล้วอ่าสี่ลูกนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะออกง่ายหรือว่ายากนั่นเองนะฮะ ยังไงจังหวะนี้เปิดไปรอบแรกไม่ออกห้าครั้งถัดไปยังไม่ออกห้าครั้งถัดไปยังไม่ออกแน่ห้าครั้งถัดไปออกแล้วพิมพ์เขียวหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็ได้ลูกแก้วมาอีกหนึ่งลูกนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมรอบนี้นะฮะแต่รอบอื่นไม่น่าจะคุ้มสักเท่าไหร่ยังไงเปิดมาจังหวะนี้ลูกแก้วมาอีกหนึ่งลูกนะครับผมลูกแก้วขาดอีกหนึ่งลูกแล้วก็พิมพ์เขียวขาดอีกสองใบได้มาแล้วหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นไงอย่างเอานะฮะอย่างเอาเป็นไงโอ้โหลูกแก้วครบแล้วนะครับผมวันนี้เราไม่เค็มนะครับผมวันนี้เรามาดียังไงจังหวะนี้ขอหน่อยเด้ขอหน่อยเด้ขอพิมพ์เขียวสักใบขอพิมพ์เขียวสักใบโอ้โหออกหน่อยพิมพ์เขียวพอเลยพิมพ์เขียวพอเลยเป็นไงโหวันนี้เราไม่เกลือนะฮะวันนี้เราไม่เกลือเอาเรื่องนะครับผมตัวนี้เราแบบออกง่ายมากๆนะครับผมโอเคก็แลกมันแล้วในส่วนของเซตสูงสุดเซตไซเบอร์เลสเลยนั่นเองนะครับผมเนี่ยแยกทั้งหมด อ่าสี่ชิ้นด้วยกันนะครับผมคือในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับผมมันยังไม่เคยเอากลับมานั่นเองนะครับผมผมก็เลยยังไม่มีนั่นเองเนาะก็เลยได้มาสุ่มให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับผมในส่วนของเจ้าตัวไซเบอร์ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่า เท่พอสมควรนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยดีกว่านะครับผมหมวกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมหมวกผมก็เคยเห็นคนใส่เอ่อเล่นบ่อยอยู่นะครับผมหมวกตัวนี้นะฮะแล้วก็จะใส่ชุดเต็มได้ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวลองใส่กับกางเกงตัวอื่นแล้วก็รองเท้าแตะดูบ้างซิเดี๋ยวขออนุญาตลองใส่รองเท้าแตะก่อนนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมคือชุดนี้เนี่ยมันมีถุงเท้ามาให้นะครับผมนะถ้าใส่รองเท้าแตะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ค่อยจะเท่เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าถ้าใส่กางเกงขาวก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมถือว่าก็ยังเท่อยู่นะครับผมตัวนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตู้ อีโว ซามูไรนะครับผมซามูไรอ่าไซเบอร์นะครับผมที่ได้เอากลับมานั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นการเอากลับมาครั้งแรกนะครับผมใครที่พลาดไปก็สามารถมาสุ่มกันได้แล้วก็ไดมอนด์รอยัลนะครับผมเราก็ต้องรอลุ้นกันในอ่าในอีกสิบชั่วโมงนะครับผมว่ามันจะเป็นตู้แบบที่เราบอกกันจริงๆหรือเปล่านั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุกรู